รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ มาแนะนำรถเก๋งมือสองไม่เคยติดแก๊สให้ชมนะคะ รถคันนี้ค่ะเป็นรถ Mazda สอง ปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี รถห้องเครื่องเดิมๆ ฝากระโปรงเดิม เครื่องยนต์ดี พันห้าร้อย ซีซี นะคะ แอร์เย็นค่ะ ภาษี หกสิบแปด รถไม่เคยติดแก๊สค่ะ ด้านหลังล้ออะไหล่อยู่ครบไม่มีรอยเจาะนะคะ เพราะรถไม่เคยแก๊สนะคะ เป็นรถเก๋ง สี่ ประตูค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าภายในสวยๆค่ะ ห้องเครื่องเดิมๆ สนใจนัดดูรถกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป เน้นโทรคุยเพื่อเจรจากันโดยตรงนะคะ เพราะ admin ก็เพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ หรือต้องการลงโฆษณากับ admin ติดต่อทักส่งข้อมูลเข้ามาได้ผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ